มาซ้อมที่สมาคมใช่ไหมคำถามนี้
ครับใช่
คือหมายความว่าสมาคมเองเนี่ยเอ่อเป็นอย่างนี้ครับว่าสถานที่นี้เนี่ย ก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเรามี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยนะครับมันเป็น ที ที เอ ที เนี่ย Academy at National Team ถ้าเราเห็นชื่อนะครับ
ครับ
เป็นทั้ง Academy เป็นทั้งศูนย์ฝึกซ้อมทีมชาติสององค์ประกอบอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นการที่เป็นศูนย์ฝึกซ้อมทีมชาติแน่นอนครับคนที่จะเข้ามาซ้อมที่นี่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักกีฬาทีมชาติเยาวชนทีมชาติ
ครับ
จะที่โอเคสมาคมอาจจะเรียกเก็บตัวบ้างอะไรบ้างนะครับกับส่วนที่เป็น Academy Academy เนี่ยก็คือหมายความว่าส่วนที่เรา สร้าง นะครับ การสร้างขึ้นมาซึ่งการสร้างเนี่ยมันก็มีหลายระดับตั้งแต่ว่าหนึ่งสมาคม สร้าง นะครับนักกีฬาที่จะนำร่อง สองเอ่อโครงการ
ครับ
ที่เราต้องทำร่วมกับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีที่เรามี เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน หรือที่อื่นๆ
ครับ
หรือแม้แต่นักกีฬาสโมสรหรือจังหวัดต่างๆที่เราอาจจะมีการให้เข้ามาร่วมเป็นระยะระยะ นะครับซึ่งนักกีฬาที่เข้ามาร่วมเป็นระยะระยะเนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ หลายครั้งที่เราเห็นว่าบางทีมีเด็กเล็กๆมีอะไรเนี่ยเข้าไป คือเราอยากให้เขาเห็นว่า เขาเอง ได้มาซ้อมในที่ที่ทีมชาติเล่นกันอยู่เลยนะเนี่ย
ครับ
พี่ หญิงพี่ทิพย์พี่บอลอะไรเนี่ยซ้อมกันอยู่โต๊ะนี้เลยนะเนี่ยแล้วเขาก็มานะครับเราก็มีโครงการเหล่านี้เนี่ยเป็นระยะระยะนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเอามาเก็บตัวระยะยาวนะครับก็จะมา
ครับ ครับ
ฝึกซ้อมมาสร้างแรงบันดาลใจ เรียกว่าเป็นแคมป์ย่อยๆบางครั้งก็ช่วงปิดเทอมบ้างอะไรบ้างขึ้นอยู่กับว่าจังหวะนั้นเนี่ยสถานที่เรา ว่างมากน้อยแค่ไหน นะครับนอกจากบางทีเด็กแล้วเนี่ยที่จะมาบางครั้งก็มีการเปิดคลินิกเป็นอบรมโค้ชเป็นครั้งๆนะครับแล้วก็โค้ชที่มาก็จะให้พาเด็กๆมาด้วย
ครับ
มาช่วยกันดูนะเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ก็ มีทั้งสามส่วนคือส่วนที่เป็นทีมชาติซ้อมส่วนที่เป็น Academy แล้วก็ส่วนที่เปิดให้คนภายนอกเข้ามาได้เป็นครั้งคราวที่มา มา สร้างแรงบันดาลใจหรือให้เกิดนั่น คราวนี้ทำความเข้าใจนิดเดียวเกี่ยวกับ Academy ครับ เรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
สมาคมเนี่ยที่บอกว่ามีการทำโครงการหรือสอนหรือมีอะไรเป็นพิเศษเนี่ย
ครับ
สมาคม ไม่ได้ทำทีมแข่งกับสโมสร อันนี้ต้องชัดเจนกันนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจว่าสมาคมสร้างนักกีฬามาแข่งกับสโมสร สมาคมไม่ได้มีนโยบายสร้างนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งเราต้องมีโครงการนำร่อง อย่างผมอย่างยกตัวอย่างอย่างที่เมื่อสักครู่บอกว่าเรากำลังจะสร้างนักกีฬาอาชีพ เราก็มีโครงการนำร่องนะมีการเก็บตัว
ครับ
full time นะก็ก็อันนี้เป็น full time เรามีโครงการที่ตอนนี้เราบอกว่าเอ๊ะประเทศไทยเราเนี่ยสไตล์การเล่นเราเหมือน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 กันหมดเลย ความแตกต่างมันน้อย
อืม
เราไม่มีนักกีฬามือรับ เออเราอยากจะสร้างนักกีฬามือรับ เราก็บอกสโมสรไป แต่ในเมื่อในขณะที่ยังไม่เกิด เราก็โอเค สร้าง role model ขึ้นมานะอ่ะมีนักกีฬามือรับเกิดขึ้นอะไรต่ออะไร แต่นักกีฬาเหล่านี้ทุกคนท้ายที่สุดแล้วมันก็ไปสังกัดสโมสรต่างๆนะครับ
ครับ
คือเราไม่ได้หมายความว่าเป็นเป็นนักทำนักกีฬาแล้วก็มาแข่ง แต่เราก็ต้องทำคราวนี้การทำตรงนี้ก็เลยอยากจะคุยอย่างนี้ครับว่า จริงๆแล้วถ้าเราเปรียบเทียบว่าสมาคมเนี่ยถ้าเป็นระดับทีมชาตินะระดับชาติ
ครับ ครับ
สมาคมคือผู้ที่จะต้องใช้นักกีฬาไปแข่งกับต่างชาติ บทบาทหน้าที่นะครับ
อืม ครับ
สโมสรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับโรงงานผลิต
ครับ
สมมุติว่าสมาคมต้องการสินค้าแบบนี้ สมาคมก็สั่งผลิต แจ้งโรงงานไป โรงงานก็มีหน้าที่ผลิตมา ผลิตมาเนี่ย เอาไปใช้แล้ว มันยังไม่ดีอ่ะ เราก็ต้องกลับมาบอกเฮ้ยช่วยผลิตอย่างนี้หน่อย แต่ถ้าโรงงานยังผลิตไม่ได้ เราอาจจะบอกว่าหาตัวอย่างมานะครับ เพราะฉะนั้นบางทีไอ้โครงการไอ้ตัวอย่างเหล่านี้แหละ นี่ก็คือสิ่งที่บอกว่าโอเคเราเรากำลังอยากจะทำแต่แน่นอนครับสมาสโมสรต่างๆ คือผู้ผลิตเป็นโรงงานผลิตนะ
ครับ
ก็เราต้องการเนี่ยสมมติว่าเราต้องไปแข่งกันระดับชาติ เราบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องการนักกีฬาที่เล่น speed บอลเร็วขึ้น ออกแรงเร็วขึ้นนะครับ
อืม
มีความหลากหลายมีนู่นนี่เราก็พยายามบอก แต่ก่อนเนี่ยเราก็ยังตีเบาตีอะไร แต่ตอนหลังหลังจากเราบอกไปแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น นักกีฬาเราก็เริ่มที่จะเออแรงขึ้นเร็วขึ้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องต้องนั่นกันนะครับ